ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้านวลค่ะ ค่ะ ป้านวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งเนาะค่ะ ผ่านไปเพิ่นก็เอิ้นบอกให้เก็บเห็ดปวกมาค่ะ เพิ่นก็เก็บมาได้ดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ เป็นดอกสีแดงค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของป้านวลเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจั่งใด ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้านวลพร้อมๆ กันเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้านวลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้านวล เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นอ้ายบ่ หรือว่าจั่งใด
หมู่
หมู่
เออ หมู่ พ่อชื่อจั่งใดก็ฮือ ว่าน พ่อใหญ่อองเนาะ บักออง บักออง
เออ
หมู่
ฝันเกี่ยวเพิ่นเนาะ
เออ
ฝันเกี่ยวกันกับหมู่
เกี่ยวกันกับหมู่ บาดนี้ก็เลยไปว่า เพ้อ ไปไฮ่ ไปไฮ่ โตสิไปไสเลย นี่เด้อ สิเว้าให้ฟัง
ค่ะ
อัน เฮ้ย ออง เฮ้อ มันว่า
ค่ะ
โตสิไปไสเลย เฮาสิไปไฮ่ มันว่าจั่งซี้ ไปไฮ่อันป่าบักทุเรียนเฮาพุ้นดอก มันว่าจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
เออ บ่เอ้ย คันซั่นนั่น โตนั่นนั่น ไปทางนั้นเทื่อมันมีเห็ดเด้อ เก็บเห็ดมาแหน่เด้อ เออ ว่าซั่นว่า มันว่า
ค่ะ
มันก็เก็บเห็ดมาอีหลี เก็บใส่กะต่ามา
ค่ะ
กะต่า กะต่าฮวง
ค่ะ
ก็เลยไปส่องเบิ่ง อ้าว ออง เฮ้อ มึงขี่อันซาเล้งหรือขี่อันอิหยัง ขี่ซาเล้งล่ะกู ซาเล้งบ่เห็นดอก แต่ว่ามันว่าขี่ซาเล้ง
ค่ะ
กูได้เห็ดปวกมา มันว่าจั่งซี้
ค่ะ
แล้วไปส่องเบิ่ง ไปส่องเบิ่ง อ้าว เห็ดปวกอีหยังก็มีอันดอกเดียวเลย เฮ้ย เฮาเก็บได้อยู่ในอันไฮ่เฮานั่นล่ะ อันไฮ่อันป่าบักทุเรียนเฮา มันว่าจั่งซี้
ค่ะ
แนมไปจั่งใดเออ จั่งเห็ดปวก อุ้ย บักใหญ่ใหญ่อีหลีเด้ ส่ำพี้
เห็ดปวกดอกใหญ่
เออ ดอกใหญ่ส่ำพี้
ค่ะ
ดอกใหญ่แฮง ส่ำพี้
ส่ำขาจั่งซี้เนาะ
ส่ำขา นางบ่าเห็ดปวกเห็ดจุ่มลุมอยู่
ค่ะ
เพิ่นได้หลายบ่
บ่ ได้ดอกเดียว
เห็ดปวกดอกเดียว
โอ้
แต่ก็ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ปานโลกปืนก็ยังว่า
โอ้ ค่ะ
อุ้ย จนว่า อุ้ย บ่เคยเห็นยังว่า อุ้ย เฮ้ย โตจั่งใดจั่งใด อุ้ย ซ่อมมาอย่างดีหมอ ซ่อมเหลา ขูดขา
โอ้
หมอสิแกงกิน
ค่ะ
หมอว่าจั่งซี้ อุ้ย คันหน่วยใหญ่ปานนั้น โตใหญ่ปานนั้นเฮ้ย เห็ดปวกดอกใหญ่ปานนั้น มันสิเฮ็ดจั่งใดเว้ย ก็ผ่า เฮ็ดไปหลิ่วไปหลิ่วไปหลิ่วแล้วกู
โอ้
สิแกงกินว่าซั่นว่า มันว่าเลยนี่
ค่ะ
แกงกันกินก็อิ่ม
เออ เนาะ อิ่ม
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่แฮงว่าซั่นจ้ะ
ค่ะ
โตบักใหญ่ก็ยังว่า กูแนมไป อุ้ย
ในความ
อันดอกเห็ดนี่อิหยังจังแดงจึ่งคึ่ง
เอ้า ดอกสีแดง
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 แต่ว่าเป็นเห็ดปวก
เห็ดปวก
อ๋อ
เออ ดอกสีแดงๆ ยังว่า
สำคัญอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
ดอกสีแดงๆ แต่ว่าเป็นเห็ดปวก เห็ดปวกมันซ่อมมาอย่างดีเด้ มันสิแกง
แต่ว่าถ้าเห็ดปวกไฟก็บ่แดงเนาะ
ก็บ่แดง
กะแดงอยู่ดอก กะแดงแต่ส่ำนั่นล่ะ ส่ำอันเห็ดมันลอมอำแลมนั่นล่ะ
จางๆ เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็สำคัญเห็ดปวกดอกแดง
เออ
แต่ว่ากินได้ในความฝัน
กินได้ กำลังสิแกงกินหมอนั่น
ค่ะ
ค่ะ
หมอเว้านั่น
ค่ะ
เออ บักอ่องนั่น
ค่ะ
เฮาสิแกงเห็ด มันว่าเฮาได้เห็ดมาแต่ไฮ่อันป่าบักทุเรียนเฮา ว่าซั่นหมอว่า มันว่าจังซี่ล่ะ เว้าเลย
เพิ่นไปกับไผคะป้า
ไปผู้เดียวมัน
ไปคนเดียวเพิ่น
เพิ่นก็ว่า เฮ้ย หามาสิไปไฮ่หยังวะ สิไปไฮ่ ไปไฮ่บ่เฮ้ย เออ คันมึงไปทางไฮ่นั่น มึงก็เก็บเห็ดปวกมันมาเด้อ ว่าซั่นว่าเขาว่าเห็ดปวกออก ว่าซั่น เว้ากัน เว้ากันนะกับหมู่
ค่ะ ค่ะ ในความฝันนั่นเหมือนเป็นหน้าเห็ดปวกออกหน้าฝน
เออ
ค่ะ
เห็นหน้าฝน เห็ดอันหน้าฝนนี่ล่ะ
ค่ะ
แม่น มันจะว่ามันเป็นอันเห็ดปวกดอกบักใหญ่ยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าเก็บเห็ดนี่ให้ป้าตีเป็นตัวเลข สิตีเป็นตัวใด
สิตีเป็นตัวใดป้า
เจ็ดมันก็เจ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ เจ็ด เจ็ดติล่ะ
ค่ะ
เออ ดอกหนึ่ง
ดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียวกะอัน 175 กะได้
ค่ะ
ค่ะ
165 ก็ได้
ค่ะ
แม่น มันนั่นดอกเดียว
165
เออ ดอกเดียวมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเด้
เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ เจ็บก็สิเป็นเห็ดบ่
เออ แม่น
ตัวห้านี่เด้ค่ะ
ห้านี่กะ
เห็ดจังซั่นบ่
เห็ด เห็ดกะห้าคือเก่า
เห็ดห้า เจ็บ เก็บเห็ดนี่ เออ ป้าตีเป็นเจ็ดนั่นบ่
เออ เป็นเจ็ด
ค่ะ
เออ
ห้านี่ก็สิเป็นเห็ดเนาะ
เห็ด
ค่ะ
เห็ดห้าเลยว่ะ
ค่ะ
แม่น เห็ดจังได๋ก็เป็นห้าอยู่แล้วล่ะเนาะ
ค่ะ แต่ว่าอายุเพิ่นที่เก็บเห็ดมานี่จักปีประมาณ
65
65 ปี
เออ 65 ปี แต่ว่าอายุเพิ่น 65 บ้านเลขที่เพิ่นนั่น 75
75 เนาะ บ้านเลขที่
เออ เนาะ แม่น
อ๋อ ตรงกันเนาะ
ตรงเลยยังว่า
ตรงกันกับเก็บเห็ดเนาะ
แม่น
คือป้าว่าเห็ดดอกหนึ่งก็เอาหนึ่งใส่
เอาหนึ่งใส่แล้วเฮา
เจ็ด เจ็บเจ็บ
ค่ะ
จังได๋ก็เป็นหนึ่งคักๆ
ค่ะ
ค่ะ เจ็บนี่ก็เป็นเจ็ด
เจ็ด
เห็ดนี่ห้า
ห้า
ตรงกันกับบ้านเลขที่เพิ่นเนาะ ค่ะ
แม่น
แต่ว่าหนึ่งนี่ก็คือมัน
หนึ่งก็คือเห็ดดอกเดียว
ค่ะ
ก็เลยเอาอายุไปใส่ 65 ปี
เออ
ค่ะเป็น
แม่น
165 เนาะ
แม่น
ค่ะ
แม่น
ก็เด็กตีฝันเพิ่นก็ 175
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อายุเพิ่น 65 แต่ว่าป้าเอาหนึ่งเข้า
บ้านเลขที่
แม่น
ค่ะ เอาเข้ากับอายุเนาะ
อายุตัวแนวดอกอันดอกเดียวเว้ย เฮาต้องเฮ็ด มันสิเป็นสองบ่ได้ มันเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
มันมีดอกเดียวเนาะ
มันมีดอกเดียว เฮ็ดตูรูอยู่
ดอกกะดอกสีแดง
ดอกกะดอกสีแดงซ้ำ
สำคัญ
เฮ็ดตูลุยอยู่
ก็ได้
ดอกเห็ดปวก
เนาะ ค่ะ เพิ่นก็เอามาบ้านเพิ่นเนาะ กับบ้านเลขที่เพิ่นนี่เนาะ
แม่น
บ้านเลขที่เพิ่นก็ 75 ค่ะ
แม่น
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ บ่ ก็มีส่ำนี่ล่ะล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้านวลเนาะค่ะ ค่ะ ป้านวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นคนเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าให้เก็บเห็ดปวกมาแน่ เพิ่นว่าเนาะค่ะ กะคนคนนั้นก็ไปเก็บเห็ดปวกมาเนาะค่ะ ได้เห็ดปวกดอกใหญ่เนาะค่ะ สีแดงจึ่งคึ่งเพิ่นว่าเนาะค่ะ ดอกท่อขาเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ 165 ค่ะ หนึ่งก็คือว่าเห็ดปวกดอกหนึ่งค่ะ หกก็เป็นนามผู้ชายเนาะค่ะ ห้าก็เป็นเห็ดค่ะ 165 ค่ะ 175 อายุที่เพิ่นเก็บเห็ดปวกมาเนาะค่ะ ก็ 65 ปีค่ะ 75 นี่ก็คือบ้านเลขที่เพิ่นค่ะ ค่ะ วันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปกับความฝันของป้านวลเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตาม เจ้คำก็ขอฝากช่องเจ้คำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะ มีแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขเด็ดๆ อยู่หม่องใด เจ้คำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ